สวัสดีครับจากแทรกเตอร์นัทสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้นะครับมีรถนะครับคูโบต้านะครับ B2420 นะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ B นะครับมาแนะนำมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น 24 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นรถนะครับของค่ายคูโบต้านะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์นะครับมีถึง 3 ชิ้นนะครับก็จะมีชุดใบดันนะครับมีตัวตัดหญ้าใหม่นะครับใครที่อยู่ทางภาคใต้นะครับหรือไปตัดหญ้าทางสวนยางสวนปาล์มนะครับภาคเหนือต่างๆนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าตัวตัดหญ้าขนาด 1 เมตร แล้วก็ผานพรวนนะครับ5ใบนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับวันนี้เดี๋ยวนัดทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้ดูนะครับรถคันนี้สภาพสวยมากๆครับ ดูชุดท้ายนะครับก็มีการเก็บสีนิดหน่อยนะครับตัวนี้ตัวตัดหญ้าใหม่ขนาด 1 เมตรรับประกัน 6 เดือนนะครับสีหัวนะครับชุดเดิมนะครับสีคันล่างสีล้อเก็บให้ใหม่นะครับรถคันนี้นะครับใช้งานน้อยนะครับใช้งานเพียง 1,000 กับ 62 ชั่วโมงนะครับเบาะหุ้มใหม่ให้เรียบร้อยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่ร้านแทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับติดต่อได้2เบอร์โทรก็ 091-861-1191 ครับอีก1เบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะรีวิวตัดหญ้านะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันเริ่มจาก ดูนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น9เกียร์เดินหน้า นะครับเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับมาดู ง่ายครับเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูใบมีดครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับ 24 แรงม้าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ราคา 230,000 บาทนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ 091 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 313 0447 นะครับคันนี้การันตีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบโฟวินต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เปิดฝาไม่ได้เปิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ขอบคุณครับ กดต่อแล้ว
Stop.